โอเค ก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะผมเนี่ยก็อยู่ช่วง Chicken Gamer วันนี้ผมจะเล่นเกม Roblox ในแบบ Strong get battlegrounds นะครับผม Roblox นะ ก็วันนี้ผมจะมาสอน combo กาโร่นะผมสำหรับสไตล์ของผมเองที่แบบว่าไม่ได้เล่นเก่งมากนะผมบอกกันแล้วว่า combo ที่ผมใช้นี้มันสำหรับผมหรือว่าคนอื่นอาจจะใช้ก็ตามก็ได้ผม ในฉบับที่แบบว่าคนไม่ได้เล่นเก่งแบบว่า ก็พอเล่นดูๆไทยได้แหละอย่างนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะบอกกันนะว่าถ้าผิดพลาดกันนะก็ขออภัยด้วยนะโอเคมาสำหรับสไตล์ง่ายๆผมก็จะแบบไม่สอนพวก F 1 F1 นะเพราะผมก็ยังทำไม่เซียนเนาะผมก็พอแดดถอยหลังอะไรได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคสำหรับ combo เดี๋ยวผมขอเล่นให้ดูก่อนแล้วกันเนาะผมเปิดคีย์บอร์ดอยู่เนาะก็น่าจะเห็นตามอยู่เนาะโอเคไปเดี๋ยวผมจะเล่น combo ให้ดูก่อนแล้วกันเนาะแต่ว่าเวลาเล่นกับ dummy เนี่ยมันจะทำติดค่อนข้างแบบว่ามันจะหน่วงๆหน่อยไม่รู้เพราะอะไรครับผมอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมไม่ติดไม่รู้เพราะอะไร <laughs> เห็นได้นี่แหละมันเลยจะข้อเสียเวลาทำกับ dummy โอเคเราจะสอน basic คร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะแบบที่ผมจะบอกนะสำหรับวิธีแรกก็คือให้เราต่อยขึ้นฟ้าผมก็คือเป็นการแบบ ต่อยปุ๊บแล้ว spacebar ค้างครับผมก็จะเป็นการต่อยขึ้นฟ้าเห็นนะ ต่อยปุ๊บ spacebar ค้างเนี่ยดูตามคีย์บอร์ดได้เลยเนาะแล้วก็อีกท่านึงก็คือเหยียบลงมาคือย่ำกระหม่อมก็คือ1 2 3กระโดดเหยียบ จังหวะที่4มันจะเป็นท่า emote นะผมถ้าเราไม่ทำอะไรแล้วก็เนี่ย1 2 3 4มันจะเป็นการเตะแต่ละ emote ก็จะต่างกันนะผมมา โอเคมา สำหรับท่าที่ผมจะ combo ท่าแรกก็คือท่านี้นะต่อย1 2 3งัดกด2ปึ๊บ shift lock ออกมา shift lock กลับ1 2 3ย่ำกระหม่อมจับอีกหนึ่งที ต่อยเนี่ยมันจะไม่ติดไม่รู้เพราะอะไรกับ dummy เนาะโอเคเอาว่าเดี๋ยวให้รู้คร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำจริงๆให้ดูนะโอเคสำหรับอย่างแรกให้เราฝึก combo นี้ก่อนผมเป็นการต่อยขึ้นฟ้า1 2 3 4กดท่า2ปึ๊บกลับมา เนี่ยทำแค่นี้ก่อนนะผม ต่อยขึ้นฟ้าจับท่า2ถ่ายไปก่อนก็ได้ไม่ต้องไปฝึกหันหลังก่อนนะผม แต่แบบที่ผมทำก็คือพองัดขึ้นฟ้าปุ๊บพอผมจับได้ผมก็จะถอยหันหลังกลับมากด shift ออกอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะแล้วก็ลองสังเกตคีย์บอร์ดผมได้นะผม งัดขึ้นฟ้าปุ๊บจับ ไม่โดนเห็นไหมข้อเสียคือแบบ dummy แม่งเป็นอย่างเงี้ยไม่รู้เพราะอะไรครับผมทำกับคนที่ติดชิวๆเลยนะ เนี่ยเต้นต่อยขึ้นฟ้าต่อยย่ำลงมาชิวๆแล้วผมเนี่ยค่อยๆหัดเล่นแบบผมแดดถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วน F1 ผมจะไม่สอนนะเพราะว่าผมก็แบบไม่ใช่ว่าจะช่ำนะพอทำเป็นแต่ว่าไม่ใช่ว่าติดตลอดเนาะเนี่ยเข้าประมาณนี้นะทำให้ดูก่อนแล้วกันเนาะงัดขึ้นฟ้าจับถอยกลับมา shift lock กลับ1 2 3ต่อยกระโดดไปย่ำ ย่ำเสร็จปุ๊บเหยียบเหยียบเสร็จต่อยเห็นไหมมันต่อยไม่ได้ พอมุดถ้ามุดเราติดเนี่ยพอเราคว้างเข้าไปผมให้เราหันหลังปุ๊บแดดหันหลัง1 2 3งัดต่อย เนี่ยแล้วก็ dash จับต่อได้นะครับผมเข้าใจปะแต่กับ dummy มันจะไม่ค่อยติดนะผมไม่รู้เพราะอะไรหัวงงเหมือนกันนะเวลาเล่นกับ dummy นะทั้งที่มันน่าจะไม่ ping นะต้องเล่นกับคนนะผม ก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโอเค 1 2 3งัดจับ ถอยกลับมา shift lock กลับ ต่อยอากาศ1 2 3 4ย่ำย่ำเสร็จจับเสร็จเคลี้ยงเคลี้ยงเสร็จ dash ถอยหลังแค่นั้นเลยพอถอยหลังปุ๊บ งัดขึ้นมาต่อย1ต่อ กลับมาก็ได้หรือจะ dash ปุ๊บจด2จับต่อก็ได้โอเคอาจจะงงๆนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะเล่นกับคนให้ดูช้าๆนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกับคนกันเลยนะโอเคเราลองสู้กับคนนะเดี๋ยวหาคนเดียวๆนะหาคนที่เราจะสู้ได้นะคนเก่งไปก็ไม่ใช่ว่าไหวนะผมไม่ได้เซียนนะเอาคนนี้แล้วกันคนนู้นไอ้คนนี้ก็ได้เขาก็อยู่ใกล้ดิ โอเค dash ไปต่อยโดน1โอ้โหโดนสวนแทน แต่นะเขาสวนแล้ว ผมจะไม่ใช้เหล็กดอโมสวนนะโอเคใช้ไปละเหล็กดอคือการที่เรา dash หลบในจังหวะหนึ่งครับผม งัดขึ้นฟ้าจับเอาออกเกมหนีเลย ไปหาสู้คนอื่นก็ได้ครับผม เหล็กดอคือการที่แบบว่าพอเราล่วงเนี่ยล้มเลยเนี่ยเราสามารถเหล็กดอได้ครั้งหนึ่งมันจะเป็นการแบบลุกขึ้นกระทันหันนะครับผมส่วน cooldown ผมก็ไม่แน่ใจนะอ่ะเดี๋ยวผมจะสู้คนนี้ให้ดู ไป เข้าไปต่อย1 2 3งัดก็ได้ใช้1ก็ได้2ก็ได้ครับผม1 2 3เขาเหล็กดอละ ปัง1 2 3 4งัดปั๊บจับ1 2 3ย่ำกระหม่อม ย่ำพลาดว่ะ เหล็กดอไว้ เอาเหล็กดอครับผมติดอย่างนี้ จับยาวๆ1 2 3ย่ำกระหม่อมปังตาย แค่นี้เห็นนะ ไม่จำเป็นต้องตรง combo ผมขอแค่อีกฝ่ายเขาตายนะพอเขาใช้เหล็กดอปั๊บเพราะเท่ากับว่าเขาได้ตายไปแล้วนะบอกเลยนะถ้าเรา combo ติดนะ1 2 3ปึ๊บ ส่วนเรื่อง dash ถอยหลังนี่ก็เราต้องไปฝึกเอาเองนะครับผมมันต้องความรู้สึกนะอ่ะอีกฝ่ายเขาไม่ใช้เหล็กดอเขายืนนิ่งๆเลย ย่ำก็ได้ครับผมแล้วก็ขว้างต่อยหลังต่องัดขึ้นฟ้าจับต่อ ถ้าเราพลาดก็เล่นใหม่ครับผมแค่เลย ปึ๊บปั๊ม F1 หน่อยดิ F1 ไม่ค่อยติดว่ะ3อันนี้เขาอยู่นิ่งเราก็รังแกเข้าไปครับผมจับปึ๊บ1ปั๊ม ลองดูคีย์บอร์ดที่ผมเล่นนะผมโอเค2 3ยำไม่โดนโอ๊ย1สไลด์ถอยครับผมสไลด์ต่อยสไลด์อ้าวแดดดอแหลกดอ งัด1ทีโอเคเขาแหลกดอแล้ว ตาม ยำต่อขว้างขว้างเสร็จต่อยครับผม จับ1ที1 2 3ได้ยำกระหม่อมทีหนึ่ง โอ้ยเขาแหลกดอวะ ปัง บล็อกให้เก่งครับผมเนี่ยบล็อกให้เก่งครับผมแล้วเราจะได้เปรียบนะและต่อย โอ้โหมีพี่ชายเขาแจมเสียดายว่ะ เขาน่าจะหนีนะ เขาหนีละ เขาหนีแล้วเขาหนีแล้วเห็นไหม ปล่อยครับผมเนี่ยเราก็ตามทัน เนี่ยเราก็ตามทัน นอกเสียจากว่าเขาจะออกเกม โอ้โหหนีเลยไปนู่นแล้วผม เดี๋ยวไปเสียเวลาตามนะผมไปหา combo คนอื่นต่อครับผมค่อยๆเล่นไปครับผมไม่ต้องซีเรียสเล่นเอาแบบว่าหนุกๆเอา combo เป็นเนาะเนี่ย combo แบบง่ายๆที่ผมเล่นเนี่ยไม่ต้องแบบคิดอะไรมากครับผม ไม่ต้องไปแบบว่าแบบ F บวก F1 ที่จะทำให้เป็นยากก็จริงยากมาก อะไรเราไปใส่คนที่เราพอไหวเดี๋ยวหาคนหนึ่งหนึ่งครับผมต่อยคนนี้กัน 1 2 3งัดขึ้นฟ้าจับ โอเค ragdoll เขาไม่ใช้นะ ใช้ละ 1 2 3งัดขึ้นฟ้าจับ 1 2 3ย่ำกระหม่อมไม่โดนตามโอเค ปึ๊บ ตาย แค่นี้เลย <laughs> ค่อยๆเล่นครับผมจับขว้างจับขว้างต่อยแดดตามแดดถอยหลังก็แค่ปุ๊บเดี๋ยวหมุน ปุ๊บหมุนหมุนเนี่ยหมุนเป็นวงกลมแค่อะไรหมุน หมุน หมุนอย่างเงี้ย 1 2 3ไม่เป็นต้องงัดตลอดก็ได้ครับผมให้เขาเสีย ragdoll นะเสีย ragdoll ละ เนี่ยพอตามได้เราก็ตามยาวๆครับผมงัดขึ้นฟ้าจับต่อ 1 2 3ย่ำกระหม่อมโดนจับอีกหนึ่งที อ้าวเฮ้ยติดอะไรเนี่ย โอเคเขาน่าจะ combo แล้วผมไม่เป็นไรเราจะไม่ใช้ ragdoll นะ พุ่ง พลาดโอเค ย่ำจริงๆช็อตนี้ผมงัดขึ้นก็ได้นะผมอยากเล่นยาวๆไง โอเคเขาพลาดละ combo โอ้โหนึกมันจะโดด หนีละ อ้าวพลาดครับผม จับ โดน แค่นี้คุณผู้ชม สู้ค่อยๆเล่นครับผมแต่ว่าเจอคนเก่งไปก็อย่าไปท้อนะเพราะว่าคนเก่งไม่เก่งจริงนะเห็นผมเหมือนจะเก่งนะแต่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคือแบบเล่นแบบคร่าวๆได้ครับผม เนี่ยสำหรับคนที่เขาใช้ ragdoll กันแบบมั่วๆนะ และถอยหลังกันไม่ค่อยเซียนๆเนี่ยผมก็จะไปตบเขาได้อยู่เนาะ โอเคเดี๋ยวเราคนนี้แล้วกันนะยูจิเนี่ย แล้วต่อยปึ๊บส่วนด้านเคาน์เตอร์นี่ไม่มีหลักการนะผมอยากใช้ตอนไหนก็ใช้เนี่ย ถ้าพวก ping ๆอย่างนี้แหละคือ combo ยากมากคุณผู้ชมมันจะลอย slow motion เนี่ยก็แค่ไปหาคนที่ไม่ ping นะ ถ้าถามว่าผมไม่เล่นเซิร์ฟ1-1มัน ping ครับผมบางทีก็ ping บางทีก็ไม่ ping นะ ต่อยกลับหลัง โอเคเขาเคาน์เตอร์ ผมจะไม่ใช้ ragdoll มั่วๆนะ ไม่ไรเขาจะลุมเราก็ได้ครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เคาน์เตอร์ ปัง อ้าว ragdoll ครับผม พลาด โอ้ เขาจะลุมเราไม่ไรไหวอยู่ผู้ชม โอเคเขาสู้กันเองต่อยเสริมไหม เสริมไปเสริมไป โอ้ยเสริมไปเสริมมากูโดนเองเนี่ยเคาน์เตอร์สวย เยี่ยมอีกทีถึงตายเลยนะคุณผู้ชมนะ โอเคได้ จับไป ล่ากออกมา โอเคเปิดตีสวนนะผม เขาเปิดตีใส่แล้วก็เปิดตีใส่แค่เลย งัดขึ้นฟ้า วิ่งไปนู่นละ หนีไปแล้วคุณผู้ชม <laughs> เขาหนีไปแล้ว combo นี้ไม่ยากครับผมสำหรับ ulti ต่อยโดนคือตายแค่เลย ชุดเดียวมันตายแล้วผมกาโร่นะ จับโดนหนึ่งหมัดปั๊บ1 2 3ต่อยรัวๆ ทุบหนึ่งที skill 2จบ ถ้า ulti ไม่มีอะไรมากครับผม ตามไม่ทันว่ะโซนิกมันเร็วครับผม โซนิกมันเร็วเนาะตามไม่ทันว่ะ สู้ได้นะแต่ถ้ามันหนีไปหนีมามันรำคาญนะผม โห combo กันยาวๆ combo ไอ้นี่ก็ได้ปะ ผู้โชคร้ายไปแล้วมึงอะปุ๊บ ปุ๊บ โอเค skill หนึ่งไป กันดีซีครับผมเกียร์แหลกดอ วันๆได้ครับผมวันๆได้ปะ บล็อกให้เก่งครับผมอุ้ยเขาย่ำอากาศนะผมอันนี้ ย่ำอากาศที่ย่ำยากมากเลยนะผมทำไม่ค่อยเป็นเนาะ1 2 3มาจับไปหนึ่งดี โอ้ย โอเค combo ปัง แหลกดอไหมแหลกดอไหมโอ้ย โอ้โหเขาลุมเราคุณผู้ชม ต่อยไปครับผม โอ้โหคุณผู้ชมมันแจมนะโอ้โหเสียดาย โอเคสำหรับคร่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะใครที่สงสัยแล้วก็คอมเมนต์บอกมาได้นะโอเคเดี๋ยวผมจะไปเล่นโหมดหนึ่งให้ทุกตาเนาะถ้า ping ผมก็จะออกเลยเราจะปิดคลิปเลยถ้าเรา ping นะผมจะไม่เล่นเซิร์ฟที่ ping นะครับผมเพราะว่ามันหงุดหงิดมากเลยนะ มันจะได้ดูง่ายๆเนาะโอเค ตาม combo แค่นั้นเลยครับผมหรือจะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะผมบอกก่อนนะว่านี่ไม่ใช่ combo ที่แบบว่าเก่งที่สุดนะสำหรับเป็น combo สำหรับผมแล้วกันนะมันมีจริงๆมันมีของคนอื่นอีกที่เก่งๆมากๆเลยนะแต่ว่าผมไปดูเขาก็เล่นตามไม่ไหวว่ะโอเคเดี๋ยวเราลองเล่นดูนะ ผมไปดูเขาสอนกันโอ้โหแม่งเก่งชิบหายเลยแบบ dash ถอยหลัง F วง F1 คือไม่หลุดอ่ะคือไม่หลุดเลยจริงๆอ่ะ ของผมนี่มันยังหลุดได้ไงแต่ก็เอาแบบ combo คร่าวๆไปเล่นกันก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวดูกัน ping ไหมวิธีเช็ค ping ครับผมกด F รัวๆถ้ามันตามคีย์บอร์ดที่เราบอกเนี่ยเรากด F ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปรัวๆเนี่ยอันนี้โอกาส ping น้อยครับผม dash ถอยหลังโอเคเซิร์ฟนี้ไม่ ping ครับผม โอเคไม่ ping ก็เล่นได้ปะอีกฝ่ายเขาจะเล่นกับเราไหมเนี่ย เฮ้ยเซิร์ฟภาษาไม่ ping นายจะออกงี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาลองเชิงเรา เขาลองเชิงเหรอ อ่ะงั้นเดี๋ยวโชว์ท่าโชว์แล้วกัน ปั๊บงัดขึ้นฟ้าจับ 1 2 3ย่ำกำหม่อมจับอีกหนึ่งที ถอยหลังตามงัดขึ้นฟ้าต่อยเพิ่ม จับต่อ2 3มา หัดปล่อย shift lock บ่อยๆครับผม นั่นไม่อีกฝ่ายเขาจะต่อให้เราก็ได้ครับผมเดี๋ยวเขาไม่เล่นวะ เอากลับมาแล้วกลับมาแล้วสงสัยไปเข้าห้องน้ำ แหลกดอเห็นไหมเราแอบแหลกดอสวนได้ครับผม บล็อกบ่อยๆ2 3ย่ำกระหม่อม โอ้ยแหลกดอแล้วผม เฮ้ยเริ่มปิงแล้วว่ะอะไรวะเนี่ย ล่วง โอเค เขาน่าจะมาเอาจริงกันเนาะมาเขาจริงเราก็สวนได้ครับผม ไหวอยู่เขาเล่นตัวอะไรวะเนี่ย ไซตามะเปล่าวะ เฮ้ยได้ไม่ไป ได้ไม่ไปครับผมค่อยๆเล่นนะเฮ้ย 1 2 3เฮ้ย บล็อกเก่งๆครับผมแหลกดอไป แหลกดอไปครับผมถ้าผมต่อยโดนคือโดนยาวๆอ่ะ โอเค งัดไม่ขึ้น what the fuck ต่อยโดนไหมโอ้โหอ้อมหลังไม่ได้คุณผู้ชม แย่ละแย่ละ เคาน์เตอร์ ยำต่อโอ้โหแหลกดอมาก่อนวะ คูดาวมันกี่วิวะเนี่ยลืม แย่แล้วติดกำแพง โอ้โหแย่แล้วคุณผู้ชมเราต้องรอเคาน์เตอร์วะ โอ้โหแย่ว่ะคุณผู้ชม แย่แย่แย่ไซตามะมันแรงมากคนจะจับโดนเดี๋ยวมันไปปิงวะ เดี๋ยวนะค่อยๆเล่นนะผมค่อยๆเล่น ถ้าเขาเด็ดมาเดี๋ยวผมสวนนะผม โอ้โหเสียนแทบพี่ชายฮึบ2 3ต่อยอัดไปเลยครับผม ถอยมาฟึบแหลกดอตามไหมตามไหมไม่ตามแดดถอยคืน คอมโบแย่ละแย่ละโอ้โหเคาน์เตอร์พลาด โอ้โหเคาน์เตอร์พลาดคุณผู้ชมโอเคตึงนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป ค่อยๆเล่นนะผม ไซตามะมันแรงมากนะผมบอกเลยนะ ค่อยๆต่อย ค่อยต่อย2 3ต่อยไปไม่จำเป็นต้อง combo อะไรเยอะแยะผมจงเราจะให้แหลกดอครับผม ไม่แหลกดออ่ะเอาต่อยพลาด จับ ต้องแหลกดอแล้วเนี่ย2 3โอเคแหลกดอ ค่อยๆเล่นนะผมกดตีเลยก็ได้นะแต่ผมไม่อยากกดไง สวย พลาดแล้วมึง ตายละ เรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้นะคร่าวๆครับผมโอเคสำหรับใครสงสัยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมหรือว่าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปละบ๊ายบายไม่เข้าใจไงก็สอบถามกันได้นะครับผมไปละ